ที่ว่าท่อบ่ได้มาตรฐานน่ะ
ถอดแอร์พี่ตา ปลวกแดง รอหนึ่งเดือนนะ
ฮะ
เป็นห้อยเป็นห้อยเป็นห้อยวางแกงซีเอ้ย
โอ้ว่าแค่นั้นได้แม่นบ่
เอ้ยระบึน
โอเคระบึน
เนี่ยสเก็ตน็อต
ไปครับ
โดยนัด เขมราช จากอุบล มาลองดูสักเพลงหนึ่ง ไงอยู่วะ เฮ้ยเบิ่งทึงๆก่อน
ท่านก็มีนี่อยู่
เออเราต้องเบิ่งให้เบิดตัวเราเป็นช่างเราต้องตรวจสอบให้มัน featuring แหม
จะลิงโอ้
เออมีงานมีซองงัด
นี่
เนี่ยเออ
เห็นพอดีโอ้ยเราง่ายทีนี้
นะ จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใส่กันเลยมีดอนบ่
พวกนี่
กันเปิด เออหรือบึน
โอ้ยมันถึงแต่ว่าถืออันนี้
หรือบึนว่านี่
ถืออันถืออันง่ายพอดี
สาเหตุ นะสาเหตุที่แอร์ไม่เย็น
มันตัน
กันนะก็ซัมซุงรุ่นนี้ ก็คือตะแกรงกรองฝุ่น จะเต็มพาแจ้งว่าไม่เย็น
ฮะเห็นชัดเลย
มา เนอะ
เห็นชัด
มันสีเย็นอย่างนี้พี่แดดโอ้โตนี่
เอาตอนเปิดดิ
โอ้ยระบึน
แสดงว่ามันตันดี
มันตันนะตัว ให้โตละแล้วเบิ้งข้างล่างนะมีน็อตอย่างข้างนี่นี่นี่ใต้นี่
เออ
ใต้นี่เบิ้งน็อตสำรวจก่อนอย่าดึงแต่ฟันเดียวต้องพยายามดึงเสมอเออ
น่าเห็นบ่ล่ะมันมีเทคนิค
นะ
มืออาชีพ
เดี๋ยว เดี๋ยวด้านข้าง
เย็นเจี๊ยบเลย
ด้านข้างมันมีอันซ็อกเก็ตเดี๋ยวเบิ้งอัน
นั่นครับ นี่บ่
ถาดเบิดถอดถอดได้บ่
หรือไปถึงมาถอดดีกว่า
มือบ่เบิ้งมันต้องเบิ้งว่ามันถอดได้บ่แต่เขาต้องวางแผนก่อน
อ๋อบอกถึงว่ามันถอดได้บ่
เออถาดมันถอดได้มัน
มันสิระเบิดมันสิง่ายกว่า
มันคันมีถาดถอดได้มันก็ชิ้นเงี้ยงเบิ้ง
ผมอยากหาดันขึ้นดีๆนะมันสิไหล
นะ หืมเมื่อไหร่แล้วมันมีไม่ยัน
ผมสิเลื่อนเขาไหม
อืม
มันจะสิไกลกว่าเก่าเดี๋ยวมันสิ
อืม
มันสิไหลอยู่ดีเพราะมันไหลธรรมดา
นะเหยียบเลยถึงไอ้ควบเลยตัวนี้ เดี๋ยวว่าเขาอยู่ในถูกต้องแล้ว
นี่นี่
เหยียบเหยียบอะไร
นะโอเค เนี่ยได้แล้ว
เหยียบอะไรมันบ่ เดี๋ยวการที่อ่ะจับเด้อการที่มึงอันว่าถาดน้ำทิ้งถอดได้ก็ได้
เหยียบที่ล่ะ อืม
เอาไปอยากเบิ่ง แหมแน่นอน
ได้ปะ
คือมันโยกเบิ่งปุ๊บโอ้นี่มันถอดได้
อืม
เปิด แสดงว่าถาดน้ำทิ่มนี่ถอดได้แน่นอนเอื้อมไหนถอดได้
อืม
พอได้ปุ๊บเขาจะมาเปิดฝาด้านข้าง
อืม
เพื่อเขาสิปลด ไอ้ช็อกเก็ตของถาดน้ำขิง
น่า
แต่เบิ่งในตัวอย่างนี้ต่อไปถอดเองนะแต่พอเบิ่งช็อกเก็ตมันอยู่ไสนี่
พอรุ่นเดียวกันบ่ปะ
อะไรช็อกเก็ต น้องคนละรุ่น อันนี้รุ่นพิเศษกว่า
ซัมซุงมี
นี่ไง
มีไลน์เนาะ
นี่
มีไลน์
ช็อกเก็ตนี่ถอดเลย ถอดช่วงนี้ ใช้ตามติดตรงไหน จะเป็นต้องถอด โอ้โห ถอดผักใจไฟพอเพราะว่ามันเหม็นมันติดขึ้นมา
อืม
มันติดผักใจไฟ
อืม
ติดผักใจไฟปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เย็นเจ็บดีว่ะแต่ตัวนี้
ใจไฟใจไฟ จะเกิดไปทางไหน มาบนนี้นี่สองอัน ถอดได้เลย มันบ่เหลือมันบ่ยากแต่ว่าต้องค่อยๆมันจักบึดนึงนะ จักบึดนึง ใส่กว่า ปึ๊บปึ๊บ บ่ระบึนว่ะ ต้องถอดมันสิยกมาทางขา ตัวต้องอ่านเกมมันก่อนว่าเอาสิ
อืม
ก็ต้องฟ้าวเนี่ย
อืม
มันสิมันสิมาในรูปแบบใด
ข้างในก็ต้องถอด เข้าซักผ้าออกอยู่แล้วล่ะ มันจังสิระบึง
โอ้ คนระบึนเหรอ คนระบึนเลย โอ้ยนี่มันระบึนกูว่า เดี๋ยวห้ามจะมากไว้เนี่ย
บ่
ให้โตนะเวลาโตประกอบต้องระบึน
มาเลย
ตักมา นี่ป้องกันการลืม อืม อืม นี่เลย ปึ๊บ มันติดตรงนี้ มาผม ออกที่สุด ขึ้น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  แต่เราฉีดเลยเลย ฉีดเลยเลย เดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บติดว่ามัน ติดไว้ ใส่ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ยาใส่ยาใส่ ต้องให้ติด เพราะฉะนั้นว่าระบึน จะถึงปุ๊บ มันจะเป็นต้องถอดออก เราถอดไปบอกว่าสนิมขึ้นหรือยัง นี่สนิมเริ่มขึ้นนี่ บอล มันจะมีบากของมันพอเฮาปุ๊บเนี่ย
โอ้ถอดได้
มันจะเป็นต้องใช้ไฟฉาย
อืม
เพราะว่ามันสิมีพอส่องไปข้างในปุ๊บ
เป็นสนิม
มันสิเป็นห้อยที่เฮากันน็อต
อืม
นี่จำเป็นต้องไฟฉายเพราะลึกๆตัวนี้บ่เห็น ไม่เห็นห้อยน็อต
อืม ครับ
นี่ต้องเป็นต้องใช้ไฟฉายส่อง
โอ้เห็นดีเนาะ
บ่เห็นแล้วว่าใช้ไฟฉาย เป็นยังตัวนี้ใส่ไฟฉาย ชุดนี้ก็สิจัด ชุดใหญ่ไฟกระพริบบ่มีหยังซุ่มนี่อันนี้บ่มีหยังเดียว
อืม
เฮาแค่ไปปลดสาย กระเตือมาบอก จริงๆกระเตือคนอยู่กับกระเป๋าข่อย ปลดสายแล้วก็ยกแผงออก
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันจังสิประกอบฐานน้ำพิงสะดวกเห็นบ่นี่ๆๆบ่สะดวกเลยตัวนี้บ่สะดวกเลยการใส่ฐานน้ำพริก
ครับครับครับ การใส่เนาะ
คันบ่มีแผงไฟตัวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นบ่มีหยัง ตัวถอดเองได้แล้ว
อืม
อ่าที่เอาคัตเตอร์มาตัดสาย แล้วมัด cable tie มาแล้วก็ยกออกทั้งแผง แค่นี้ครับประกอบฐานน้ำพิงได้ง่าย
อืม
แล้วคัตเตอร์มาเห็นบ่ในกระเป๋า สิ่งที่เตรียมเนี่ยล้างแอร์หนึ่งโซเน็ก
ก็แน็กสีดไล่อัน
นี่เห็นสนิมลูกค้าว่าสนิมจับเนี่ยฉีดโซเน็กไหลเลย
ได้ปะ ใส่อัน
ไหลให้เขาเลย
ใส่ใส่ห้างเพิงหรือเปล่า
ฉีดเฉพาะที่มันพวกที่เป็นสนิมอย่างแกนมอเตอร์
อ๋อ
แกนมอเตอร์พวกนี้
เอ้าป๋าเดี๋ยวผมจะเอาคัตเตอร์ก่อนเด้อ
เออโซเน็กมานะสีเดียวควบเลย แกนมอเตอร์นี่มันสิขึ้นสนิมเนี่ย
ใช่ น็อตน็อต
มันมาใส่กระเป๋าไปแล้ว อ่ะอันนี้รู้จักวิธีเลยนะ
เอาตัวนี้ต้องต้อง
เพราะฉะนั้นอันใดประกอบทีหลังสุดตัวนั้นน่ะที่ ถอดทีหลังสุดตัวนั้นเนี่ยประกอบก่อน ก็คือโบหลังสุด
โบหลังสุด
แม่นเขาต้องประกอบโบก่อน
อืม
นะเอาคัตเตอร์มาจะสิตัด
อืม เดี๋ยวเอง
เขาไม่ได้ดึงดึงโบออก เอ๊ะเวลานี่ สุดนี่โตได้แล้ว ตัวนี้โตฟิจิลิงแล้วโตไปค่อยหอนแล้ว
ผมไปเมื่อห้องแล้ว
แม่นตอนนี้บันนี้โตมั่นใจว่าโตถอดเองได้แล้วเนาะ
ตอนนี้ผมพา ครับครับครับ
แจ๋วเลยไปจัดค่อยหอนแล้วแบ่งงานกันแล้วบัน
ไปเท่าไหร่ยังจัดเนาะ เนาะ
เออ
ผมจัด ไปได้อุปกรณ์เด้อ
แจ๋วเลย
อุปกรณ์ ชุดนี้มันก็ ถอดบ่ยากเลยที่ว่า
มันยากมันยากมันยากอันรู้รักการถอดแล้ว
เพราะว่า ครับเพราะว่าเพราะว่าสะพายนี่มันมันชุดเดียวเนาะ
บึน อันไหน
สะพายตัวนี้เป็นชุดเองเนาะถอดคือถอดคือยกออกได้เลย
ชุดเอง
แม่นบ่ปะ
แม่แล้วเวลาเขาเก็บปุ๊บมันก็สิมีให้เขาเห็นว่าเขาควร
อืม
สิไปทางไหน
อืม
มีระบบไปทางไหน ใช้ละคัตเตอร์ค่อย
อืมอ้าววัน อ้าวแปะอ้าว
มันจะลวด เนี่ยยายหาอะไรครับผม
ลืมกระเป๋าไว้ไหน
กระเป๋าอะไรเนาะ
กระเป๋าคาดเอว
นี่นะเปล่าใช่ไหมเยอะแยะนี่ นี่นะ ใช่หรือไม่ใช่ กระเป๋าคาดเอว แบบไหนเนาะ อืมแล้วนี่ล่ะไม่ใช่เนาะ นี่ใช่ไหม
หยิบหยิบที่กันห
อืม คาดเอว นี่เหรอ
จ้ะ
ใช่ไหมหมดนี่เหรอ
ไม่ใช่เอาหยิบหยิบมาเป็นชิ้น
นี่ไง
ๆนั่นนั่นหรือมั้ง
นี่นี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เนาะนี่ก็ไม่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่
ข้างล่างข้างล่างอ่ะ
นี่นะ
ข้างล่างข้างล่างเลยข้างล่างข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยชั้นใต้ดินเนี่ย
อืม ไม่มีนะ ไม่มีกระเป๋า เดี๋ยวดูในผ้า เดี๋ยวทับหรือเปล่า อืม นี่นี่มัน นี่แหละ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ หาม เดี๋ยวดูในที่นี้ก่อน ก็ไม่มี ไม่มีจะเยอะเดี๋ยวดูตรงนี้ เดี๋ยวดูในในผ้าห่ม
อืม
ดูในผ้าห่มสิ ชึบชึบชึบ ชึบ
ไม่มี
ไม่มี อ่า กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้า